ใหม่ น้ำคริสตัลทำจากมะนาวแท้ 100%นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ราคาเพียงแค่ 10 บาท
ว้า
ผลิตภัณฑ์ยาย้อมผมกลิ่นมะม่วง
ว
สีทอง ไม่ใส่สารกันบูด ผสมทองแท้ 100%เพียงแค่ซองละ 20 บาท
ผลิตภัณฑ์ใหม่ สีใช้แล้วดีใช้ได้ใช้แล้วจะติดใจ ใช้ได้ทั้งปี ราคาเพียง 10 บาท 10 บาทเท่านั้น
10 บาทใช้ได้ทั้งปี
ผลิตภัณฑ์ขนมดอกไม้กรอบกินได้กินดี กินทีมีติดใจ เพียงแค่ซองละ5 บาทย้ำเพียง้แค่ซองละ5
โอ
บาท
ขนมดอกไม้ใช่ไหม
ครับ
ไหนดูซองใกล้ๆหน่อย ป๊าดไหนด้านหลังมีอย.ไหมเนี่ยขนมซองเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย
ทานตะวันดุดันไม่เกรงใจใคร กินแล้วขึ้นสวรรค์3 วัน3สวดอธิษฐาน3 วัน 3 คืน
ใหม่โรลเลอร์มอเตอร์ ทำจากมันฝรั่งแท้ 100%ขนมนี้มีคุณภาพไม่ทราบอาจเป็นอัมพาตได้
<laughs> ไหนดูซองสิไหนดูซองโฆษณาหน่อยป้าไหนด้านหลังล่ะ
นี่ครับ
ป้าทำได้สวยจังเลย
ใหม่เลรสบาร์บีคิว
โอ้
ราคา 5 บาท น้ำหนักสุทธิ 15 กรัม ไขมันน้อยกว่า 15%
เออโอ้ พ่อค้าแคะขี้มูกด้วย
ใหม่ซุปขนมส้มตำปูปลาร้ากินแล้วขี้แตก กินทุกวันขี้แตกเป็นปี
ซองละกี่บาท
ซองละ15 บาทครับ
น่าเชื่อถือไหมอันเนี้ยโฆษณานี้น่าเชื่อถือไหม
ไม่ครับ
ไม่เพราะว่ามันเป็นอะไร
กินแล้วขี้แตกเป็นปีครับ
โอ้มันเกินจริงใช่ไหมโอเคขายอะไรไหนโฆษณาให้ฟังหน่อย
รถไม่แรงแต่ถูกใจวัยรุ่น
รถไม่แรงแต่ถูกใจวัยรุ่นป๊าดคันละกี่บาท
คัน10 บาทครับ
10 บาท <laughs> ไหนครูดูหน่อย โอ้ ใช้งานอะไรได้เนี่ยใช้ทำอะไรได้รถคันนี้
เอาไปดำได้ครับ
เอาไปดำไหนลองโชว์ที่ดำได้ไหม ไหนไหนทำสิ โอ้วิ่งก็ได้ดำก็ได้เหรอไหนไหนดำดำไง
ขนมทานตะวันหอมกรอบอร่อย กินกับอะไรก็อร่อย
อืมห่อละ
5 บาทครับ
ไหน
ไม้บรรทัดฟุตเหล็กตีได้ตีดีตีทีขึ้นสวรรค์ มีที่ห้อง ป.4 เท่านั้น ราคาเพียง 20 บาท ย้ำราคาเพียง 20 บาท
อืม
ประหยัดถือพกพาสะดวก ทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ราคาแค่ 5 บาทเท่านั้น
ว้าว
คุกกี้สิงคโปร์ไม่ต้องไปให้ถึงสิงคโปร์ราคาเพียง กล่องละ 39 บาท